สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของครูนะคะวันนี้ก็เป็นวันศุกร์ ที่ สิบสาม พฤศจิกายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้ก็มีเรื่องราวหนึ่งเรื่องเป็นแนวกำลังใจนะคะมาให้ทุกคนได้อีกหนึ่งมุมมองอีกหนึ่งแง่คิดเพื่อให้เราใช้ในการคิด แล้วก็เอาไปพิจารณาว่า มันสามารถ ใช้ได้กับชีวิตของเราหรือไม่มันสามารถให้อีกหนึ่งมุมมองกับชีวิตของเราหรือไม่นะคะวันนี้ครูก็จะมาแชร์แล้วก็แบ่งปันในเรื่องของปริศนา ปริศนาอิฐสามก้อนนะคะอิฐสามก้อน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของครูนะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับการเชิญแชร์แบ่งปันข้อมูลวันนี้ออกไปมาดูว่าอิฐสามก้อนวันนี้จะมีปริศนาอะไรอยู่ในนั้นเนาะ มันจะมีพระรูปหนึ่งนะคะท่านเป็นคนสร้างกำแพงเองทีนี้ในกำแพงหนึ่งด้านนั้นก็คือเป็นกำแพงที่สมบูรณ์แบบเพราะท่านเป็นนักก่อสร้างมาก่อนเป็นคนที่สร้างมาก่อนที่ที่สร้างกำแพงนั้นเนาะเผอิญเผอิญกำแพงนั้นน่ะมันมีข้อผิดพลาดก็คือมีอิฐสามก้อนนะคะที่มันไม่อยู่ในระนาบเดียวกับเพื่อนเป็นใช้คำว่าเป็นจุดด่างจุดบกพร่อง ของกำแพงสวยงามนั้นทั้งกำแพงเลยทีนี้พระรูปนั้นนะคะพระรูปนั้นรู้สึกว่า ไอ้อิฐสามก้อนเนี่ยเป็นจุดด่างพ้อยจริงๆบนกำแพงเนี่ยท่านก็เลยไม่อยากบอกใครว่าท่านเป็นคนสร้างกำแพงนี้ขึ้นมาเพราะว่าท่านโฟกัสเฉพาะไอ้อิฐสามก้อนนั้นทั้งๆที่กำแพงใหญ่ทั้งกำแพงนั้นนะคะเป็นกำแพงที่ถือว่าสวยงามแล้วก็สมบูรณ์พอสมควรใครไปใครมาเห็นเขาก็รู้สึกโอเคเนาะกำแพงมันดีแต่ว่าพระที่เป็นผู้สร้างกำแพงนั่นเองกลับมองตรงข้ามนะคะท่านไม่ได้โฟกัสกำแพงทั้งกำแพงที่สมบูรณ์นั้นกลับโฟกัสเฉพาะไอ้จุดก้อนอิฐสามจุดนั่นแหละค่ะไอ้สามก้อนนั้นน่ะที่มองทีไรก็รู้สึกว่า มันช่างเป็นอะไรที่ จุดบอดเป็นจุดบกพร่องที่ยิ่งใหญ่ของกำแพงนี้ทั้งกำแพง ทีนี้มันเกี่ยวกับปริศนาของชีวิตเราอย่างไรเหมือนหลายๆคนนะคะหลายๆคนที่ เรามีชีวิตเกิดมาเอาอายุสักยี่สิบห้าปีแล้วกันนะคะเราเกิดมามีอายุยี่สิบห้าปีเนาะแต่ว่ามันมีจุด บกพร่องหรือจุดที่ทำให้ชีวิตของเราใช้คำว่าเป็นจุดบอดเหมือนอิฐสามก้อนนั้น หนึ่งปีหนึ่งปีแต่เรากลับ ไม่ได้โฟกัสอายุยี่สิบห้าปีที่ผ่านมาเลยนะคะเรากลับไปโฟกัสข้อผิดพลาดหนึ่งปีนั้นหนึ่งปีนั้นหนึ่งปีเดียวเลยไม่ไม่ได้สนใจอย่างอื่นเลยมองแค่ว่าความผิดพลาดที่เกิดในหนึ่งปีเนี่ย มันคงทำร้ายทำลายชีวิตของเราทั้งชีวิตให้มันล่มจมล่มสลายไม่มีอะไรเหลือแล้วในชีวิตนี้เห็นไหมคะแต่ แต่เรื่องนี้มันกลับเป็นเรื่องตรงกันข้ามกับที่พระรูปนั้นคิดเมื่อวันหนึ่งนะคะเมื่อวันหนึ่งมี กลุ่ม นักศึกษามาขอให้ท่าน เทศนาธรรมให้ฟังใช่ไหมคะเทศนาธรรมให้ฟังแล้วก็ให้ท่านพาเดินชมบริเวณวัดด้วยทีนี้เหตุเกิดก็เพราะว่า พระภิกษุรูปนั้นนะคะท่านพาเดินไปทุกจุดของบริเวณวัดยกเว้นกำแพงที่ท่านเป็นคนก่อขึ้นสร้างขึ้นนะคะเพราะว่าไม่อยากให้นิสิตนักศึกษากลุ่มนี้ไปเห็นข้อผิดพลาดก็คือไม่อยากให้ไปเห็นไอ้อิฐสามก้อนที่ท่านไม่ชอบนั่นเองนะคะหลังจากนั้นสักพักหนึ่งมีกลุ่มญาติโยมที่มาทำบุญแล้วเขาเข้ามาในบริเวณวัดแล้วก็เดินมาด้านกำแพงกำแพงที่มีอิฐสามก้อนนั่นละค่ะแล้ว มีคนตาดีค่ะสังเกตเห็นก็คือเป็น คนที่มาวัดบ่อยๆนะคะพอก็เห็นอิฐสามก้อนนั้นสิ่งที่เขาพูดคุยกันในกลุ่มในกลุ่มที่มาวัดมาทำบุญนะคะก็บอกว่าสะกิดกันให้ดูนี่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 ดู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 วัดเนี้ย แสดงว่าพระที่ท่านสร้างกำแพงนี้นะคะหรือใครก็ตามที่สร้างกำแพงเนี้ยเป็นคนที่เข้าใจหลักธรรมลึกซึ้งเห็นไหมขนาดกำแพงวัดยังมีปริศนาธรรมซ่อนอยู่ดูกำแพงทั้งกำแพงสวยงามแต่มีอิฐสามก้อนที่มันแตกต่างจากก้อนอื่นๆบิดเบี้ยว ลองคิดดูอิฐสามก้อนนี้อาจจะเป็นในแง่เทศนาธรรมที่ให้คนมาเห็นแล้วนึกถึงอาจจะเป็นเรื่องของพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์ใช่ไหมคะหรืออาจจะแปลเจตนาเป็นเรื่องของไตรโลกธาตุโลกทั้งสามของมนุษย์เรานี่แหละค่ะญาติโยมพูดคุยกันทีนี้พอพระรูปนั้นท่านได้ยินอย่างนี้ใช่ไหมคะท่านก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมคนอื่นเขามองเป็นปริศนาธรรมกับมองในด้านดีเป็นบวกซะงั้นหลังจากนั้นท่านก็รู้สึกว่า เออคนอื่นไม่ได้ตำหนิอิฐสามก้อนที่ท่านรู้สึกทั้งอับอายทั้งย่ำแย่กับมันใช่ไหมคะแล้วก็ท่านก็เป็นทุกข์กับอิฐสามก้อนบนกำแพงนี้ตลอดเวลาตั้งแต่สร้างเสร็จจนปัจจุบันพอได้ยินญาติโยมพูดอย่างนี้หลังจากนั้นใช่ไหมคะ <laughs> ท่านก็เลยคิดได้ท่านก็เลยพานักศึกษาเนี่ยค่ะไป บอกอธิบายเรื่องกำแพงวัดเนี่ยแหละเนี่ยเห็นไหม นักศึกษากำแพงนี้ใช่ไหมเป็นอาตมาเนี่ยเป็นคนสร้างเองนะแล้วก็มองเห็นไหมนี่ว่ากำแพงนี้มีอะไรเป็นปริศนาธรรมซ่อนอยู่ท่านก็อธิบายเลยเห็นไหมเห็นอิฐสามก้อนนั้นไหมที่มันไม่เรียงเป็นระเบียบเหมือนอิฐก้อนอื่นๆนั่นคือมีปริศนาธรรมซ่อนอยู่ใครที่เห็นแล้วคิดได้ในเรื่องธรรมะต่างๆนั่นแหละค่ะก็จะใช้คำว่า <laughs> ใช้คำว่าท่านแปลสิ่งที่ ทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ตลอดมานะคะเป็นสิ่งที่ดีนั่นเองอันนี้ปริศนาธรรมข้อนี้มันหมายถึงเรื่อง เรื่องชีวิตของคนเราในจุดที่บางครั้งเรื่องเลวร้ายที่เกิดใน ชีวิตของเราอาจจะเป็นเรื่องคนที่มีสุขภาพไม่ดีหรือว่า หลายๆคนนะคะยกตัวอย่างให้เห็นภาพก็คือบางคนเคยประสบอุบัติเหตุใช่ไหมคะแล้วพอกลับมาใช้ชีวิตปกติของตัวเองแต่ว่าด้วยสภาพร่างกายของเรามันไม่เป็นปกติเหมือนเดิมบางคนอาจจะต้องนั่งวีลแชร์ใช่ไหมคะบางคน อาจจะต้องใส่ขาเทียม ใช่ไหมเออหลังจากนี้เราก็คิดว่าเหตุการณ์เนี้ยมันทำให้ชีวิตของเราจบสิ้นแล้วทำให้ชีวิตของเราหมดแล้วเราไม่อยากมีชีวิตต่อก็เหมือนกำแพงทั้งกำแพงนั่นแหละค่ะแต่สิ่งที่เกิดขึ้น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเวลาเราไปเจอคนอื่นๆคนอื่นๆก็จะมองเราเหมือนคน พิการใช่ไหมคะมองเราว่าเป็นภาระสังคมมองว่าเราเป็นคนที่เออถ้าต้องมาพิการอย่างเงี้ยสู้ตายตายไปดีกว่าเนี่ยแหละเราจะได้ยินอย่างนี้แล้วทีนี้เราก็จะรู้สึกว่าเราท้อ ใช่ไหมคะเราไม่อยากมีชีวิตต่อฟื้นขึ้นมาแล้วเป็นอย่างเงี้ย ทั้งๆที่เราไม่มองว่าชีวิตกำแพงทั้งกำแพงเราอ่ะมันไม่ได้มีแค่สามก้อนนี้นะคะเรายังมีคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นห่วงเราอยู่มีญาติพี่น้องใช่ไหมคะมีสามีหรือภรรยาหรือมีลูกๆมีครอบครัวที่เขา support เรามาก่อนหน้านี้แล้วหลังจากนี้เขาก็จะยัง support เราอยู่นั่นเองเพียงแต่เราโฟกัสแค่อิฐสามก้อนนี้เฉยๆมันก็ทำให้ชีวิตของเราท้อถอยแต่ถ้ามีคนนึงมาบอกว่า เราแม้จะนั่งวีลแชร์เราก็ไม่ได้ต่างจากคนปกติคนอื่น วีลแชร์ก็พาคุณไปไหนมาไหนได้ กินข้าวได้ใช่ไหมคะเดินทางไปสถานที่ต่างๆได้ไม่ได้ต่างจากคนปกติหรือคนที่ต้องใส่ขาเทียมใช่ไหมคะขาเทียมคุณก็ไม่ได้แตกต่างจากคนอื่นก่อนหน้านี้ ขาสองข้างคุณก็พาไปไหนมาไหนเดินทางไปไหนมาไหนด้วยตัวเองแต่ปัจจุบันคุณใส่ขาเทียมคุณชีวิตคุณก็ไม่ได้ต่างจากเดิมคุณก็ยังเดินทางไปไหนมาไหนได้เหมือนเดิมเพียงแต่เราต่างหากคิดไปเองว่า ขาเราที่มากับเราตั้งแต่ต้นนะคะกับขาเทียมที่มันเป็นของมาทดแทนทีหลังมันให้ค่าความแตกต่างเราในจิตใจของเราต่างกันแต่พอคนอื่นมองเขาก็มองแค่ว่า ขาเรามันพาเราไปไหนมาไหนได้ขาเทียมมันก็พาเราไปไหนมาไหนได้ไม่ได้ต่างจากเดิมชีวิตเราคุณค่าเราก็ไม่ได้ต่างจากเดิมยังทำกิจกรรมเดิมๆของเราได้มีแต่เราต่างหากนะคะที่พยายามจะให้โลกใบนี้เปลี่ยนเพื่อเข้าใจเราใช่ไหมคะเราอยากให้คนที่เราเจอทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนสิบคนยี่สิบคนคนร้อยคนหรือคนพันคน มาเข้าใจตัวเราแล้วเรามีเวลาต้องไปอธิบายกับเขาฟังไหมว่า ชีวิตของเราเป็นอย่างนี้เราไม่ได้อยากเป็นเราไม่ได้อยากเลือกเห็นไหมคะจริงๆเราไม่ได้มีเวลาไปอธิบายให้คนพันคนนั้นฟังเลยใช่ไหมคะแต่เรากลับอยากให้โลกทั้งใบเนี่ย เปลี่ยนเพื่อให้มาเข้าใจเรา ครูว่ามันเหนื่อยแล้วมันยาก สู้ทำอย่างนี้ดีกว่า เปลี่ยนตัวเราค่ะอ่าเปลี่ยนตัวเราเพื่อเข้าใจโลกดีกว่า สู้เปลี่ยนที่ความคิดเราใช่ไหมคะ เข้าใจคนสิบคน เข้าใจคนยี่สิบคน เข้าใจคนร้อยคน หรือเข้าใจคนพันคนที่เราเข้าใจนั้นว่า เอ้ยถ้าเป็นเราเนาะ เจอคนลักษณะนี้ เราก็อาจจะแบบรู้สึกหดหู่ หรือมองเขาในเว็บแรก ก็คงมองอย่างนี้แหละว่า เออเนาะ ถ้าไม่เกิดเหตุมันก็น่าจะดีกว่า หรือบางคนอาจจะคิดว่า เอ้ยถ้าเป็นเราอยู่ในสภาพนี้ สู้เป็นอย่างอื่นดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราเข้าใจคนอื่นว่า เออใช่ แม้แต่เราถ้าเห็นคนลักษณะนี้ครั้งแรก เราก็คงมีความคิดแบบนี้เหมือนเหมือนกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราเปลี่ยนที่ความคิดเรา เราเข้าใจคนอื่น แล้วเราก็ หันมาโฟกัสตัวเรา ก็คือโฟกัสทั้งกำแพงค่ะ ไม่โฟกัสแค่อิฐสามก้อนนั้นเนาะ ปริศนาตัวนี้มันก็จะถูกปลด ปลดล็อกจากใจเรานั่นเองนะคะว่า เรายังมีคนที่เข้าใจเราอยู่ เรามองคนอื่นในครั้งแรกอาจจะไม่เข้าใจ แต่พอ มองบ่อยๆ เห็นบ่อยๆ เห็นเยอะเข้า คนอื่นที่เคยรู้สึกไม่ดีอย่างนี้กับเรา เขาก็จะค่อยๆเปลี่ยนความคิดเองว่า เอ้ย คนอื่นก็เป็นเหมือนกัน ไม่ได้ต่างกันกับเรา ตัวเราก็เปลี่ยนให้เราเข้าใจคนอื่นเหมือนกันว่า ถ้าเป็นเราเอง เราก็คิดไม่ต่างจากคนอื่น เพราะฉะนั้นการที่คนอื่นคิดกับเราแบบนี้ เราก็ไปห้ามเขาไม่ได้ ใช่ไหมคะ ใช่ไหม สู้เราเปลี่ยนที่ความคิดเราดีกว่าเนาะว่า เออ คนอื่นก็เป็น เราก็เป็น ถ้าเราเป็นคนยังมีความหวัง มีความเชื่อในตัวเราอยู่ว่า ชีวิตของเรา มันยังมีกำแพงด้านอื่นที่สวยงามเสมอ มันไม่ใช่เป็นแค่อิฐสามก้อน ความผิดพลาดนี้ถ้าเรามองให้มันเป็นเรื่องดี มองให้มันเป็นปริศนาธรรมเหมือนที่ญาติโยมคนอื่นมองนะคะ ถ้าเรามองว่ามันเป็นปริศนาธรรม มันก็เป็นมุมมองด้านดี เป็นมุมมองด้านให้กำลังใจใช่ไหมคะ ให้กำลังใจในชีวิต ให้มุมมองอีกมุมมองหนึ่งที่แตกต่างกับชีวิตของเราด้วย เห็นไหมคะ เพียงแค่นี้โลกทั้งใบของเรามันก็จะเปลี่ยนไปทันที เพียงแค่เราเปลี่ยนที่ตัวเรา เข้าใจโลกใบนี้ เข้าใจคนอื่น แค่นี้แหละค่ะชีวิตของเราก็จะดำเนินต่อไปได้ และที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือ เราอย่าหมดหวังแล้วอย่าสิ้นหวัง คำนี้ใช้คำว่าอันตรายพอสมควรเนาะ ถ้าใครมีความรู้สึกนี้อยู่ อันนี้อยากจะบอกเลยนะคะว่า หลายๆ ครั้งที่เราเคยได้ดูหนัง ได้ดูภาพยนตร์ หรือได้ดูอัตชีวประวัติของคนอื่นๆเนาะ ที่เขาเป็นคนที่ทั้งประสบความสำเร็จ เป็นคนที่ คิดในเชิงบวกมากๆนะคะ เขาจะพูดคำหนึ่งเสมอว่า แม้ชีวิตเราจะหมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ ไม่ว่าร่างกาย ไม่ว่ากำลังกาย ไม่ว่ากำลังใจ แต่สิ่งสิ่งหนึ่งที่อย่าได้หมดไปจาก <coughs> จากตัวเราหรือชีวิตเราเลยก็คือ ความเชื่อแล้วก็ความหวัง เขาบอกว่าถ้าเราไม่มีความหวังในชีวิต นั่นน่ะหมายถึงว่าชีวิตของเราได้หมดสิ้นไปแล้วจริงๆ แม้ว่าเราจะเจอทุกข์ที่สุดในชีวิต เราจะเจอวิกฤตจริงๆในชีวิตในด้านของเศรษฐกิจการเงินนะคะ หรือว่าปัญหาเรื่องทุกข์ใจมากๆในชีวิต แต่อย่างหนึ่งที่อย่าได้สิ้นหวังก็คือเนี่ยแหละค่ะ ความเชื่อแล้วก็ความหวัง ถ้าเรายังมีมันอยู่เนาะ ถ้าเรายังมีมันอยู่ ชีวิตของเราสามารถไปต่อได้ ก้าวไปต่อได้ด้วยความหวังของเรานะคะ ความหวังแม้เพียงเขาว่าลิบหลี ลิบหลีเล็กๆ เหมือนแสงหิ่งห้อย เขาก็บอกว่านั่นก็ยังเป็นแรงให้เราเชื่อแล้วก็มุ่งมั่นที่จะก้าวต่อไปให้ไปถึงแสงนั้นที่เรามองเห็น ในความมืดทั้งหลายทั้งมวล แม้มีเสียง เอ่อ แม้มีแสงเพียงเล็กน้อยเท่ากับหิ่งห้อยหนึ่งตัว อันนั้นเขาบอกว่าคนคนนั้นก็จะสามารถก้าวไปต่อได้ นั่นคือพลังแห่งความหวัง เขาบอกว่าคำเนี้ยดีครูถึงบอกว่าความหวังแล้วก็ความเชื่อเป็นพลังงานจริงๆของชีวิตเรานะคะ แม้ว่าเราในชีวิตอ่ะจะไม่เหลืออะไรแล้วจริงๆเนาะ สมมุติว่าเป็นคนล้มละลายบ้างใช่ไหมคะ สมมุติว่าร่างกายเจ็บป่วยจนแบบแสนสาหัสอ่ะ เจ็บป่วยแสนสาหัส เออ หรือว่าเป็นโรคที่ไม่รักษาไม่สามารถรักษาให้หายได้ ถือว่า ถือว่าสาหัสเหมือนกันเนาะ แต่ถ้าคนคนนี้ยังมีความหวังในชีวิตอยู่ว่า แม้เวลาที่เหลืออยู่เราก็จะทำประโยชน์ให้ได้มากที่สุด หรือว่าให้ตัวเราเป็นบทเรียนคนอื่น หรือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นไปต่อ เราอยู่ได้อย่างมีความหวังว่าทุกวินาทีที่เราอยู่เราจะเป็นประโยชน์ให้ได้มากที่สุดกับคนบนโลกนี้ หรือเรื่องราวอื่นๆบนโลกนี้นะคะ ให้เอาเราเป็นบทเรียนเป็นตัวอย่างให้ทุกคนได้เอาไว้เป็นอุทาหรณ์อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะรู้สึกว่าตัวเรามีหวังมีแรงที่จะมีชีวิตต่อนะคะ แม้เราอาจจะมีชีวิตอยู่ต่อแค่หนึ่งเดือน สามเดือน หรือหนึ่งปี แต่ช่วงระยะเวลาเท่านั้นน่ะ หนึ่งเดือน สามสิบวัน เราจะรู้สึกว่า สามสิบ วันที่เรามีชีวิตอยู่ เรามีคุณค่ามากๆ มากๆเลยนะคะ หรือว่าสามเดือนที่เราต้องมีชีวิตอยู่ ใช่ไหมคะ หรือว่าชีวิตของเราไม่เหลืออะไรแล้วอะ แต่อย่างน้อยเรายังมีความหวังในชีวิต เรายังมีความเชื่อในชีวิต มันจะทำให้เรามีแรงฮึด มีแรงสู้ ให้เราเดินทางไปเรื่อยๆ จนถึงวันสุดท้ายของชีวิตเรา อย่างมีความหมาย แล้วก็มีเป้าหมายในชีวิตด้วย อย่างน้อยเรานะคะ แม้อายุจะสั้น มีเวลาเหลือนิดเดียว แต่ทุกวินาทีของเรา เราจะสร้างคุณค่าให้ได้มากที่สุด เพราะเรามีความหวังและก็มีความเชื่อว่าสิ่งที่เราสร้างอยู่ มันจะยังคงอยู่ต่อไปในคนรุ่นถัดๆไป แม้ว่าตัวเราจะหายตายจากโลกนี้ไปแล้ว แต่คุณค่า ความดีงามหรือองค์ความรู้ที่เราได้ถ่ายทอดไว้ได้ ส่งต่อหรือทิ้งไว้ให้กับโลกใบนี้ให้กับผู้คนรุ่นถัดไปมันจะยังคงอยู่ได้ได้รับการบอกต่อกล่าวขานต่อไปนั่นเองถ้าเรามีความเชื่ออย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่าเราเป็นแสงสว่างให้กับคนอื่นเราเป็นแสงสว่างให้กับตัวเองชีวิตเราเกิดมาไม่ได้ ใช้คำว่าไม่ได้ด้อยค่ามีคุณค่าด้วยซ้ำนะคะ หลายๆคนที่ ใช้ชีวิตอย่างไม่มีความหวังคิดว่าตัวเองหมดแล้วอะทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีหวังด้วยไม่มีความเชื่อด้วยอันนี้ก็ถือว่า เราเสียโอกาสแล้วก็เสียเวลานะคะ เพราะว่าชีวิตของคนเราเขาบอกว่าหลายๆครั้งที่คนเรามีแรงฮึดแรงสู้กับอุปสรรคต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของคนคนหนึ่งนะคะบางครั้งคนคนนั้นเขาใช้คำว่าเขาสู้ด้วยความหวัง เขาสู้ด้วยความเชื่อ เขาสู้ด้วยแรงศรัทธา แม้ว่าเขาจะรู้ว่าบางอย่างเขาสู้คนอื่นไม่ได้จริงๆแต่เขามีความเชื่อแล้วก็มีความหวังแล้วก็มีความศรัทธาในตัวเองว่างั้นเราก็ทำในบริบทของเราไม่ต้องไปแข่งกับคนอื่นไม่ต้องไปสู้กับคนอื่น สู้ กับตัวเราเองเชื่อมั่นในตัวเราเองว่า ถ้าเราดีขึ้นกว่าตัวเราเมื่อวานนี้ วันนี้เราก็จะดีขึ้นเรื่อยๆและการที่เราดีขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวันแม้จะวันละนิด พอระยะเวลาผ่านไปนานเข้านานเข้า ความใช้คำว่าความสำเร็จเล็กๆของเราเนี่ยมันก็จะสามารถก่อตัวเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ให้กับตัวเราหันกลับมาแล้วภาคภูมิใจได้อย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ เอ่ออยู่ด้วยกันจนท้ายนี้เนาะ หลายๆคนถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็สามารถพิมพ์คำถามเข้ามาได้นะคะ ขอทักทายก็สวัสดีค่ะครูปุ้ย ขอบคุณทุกคนนะคะที่แวะเข้ามาทักทายแล้วก็พูดคุยกันเนาะ สำหรับวันนี้ครูเต่าก็เอาเรื่องของกำลังใจมาแชร์แล้วก็แบ่งปันทุกคนนะคะเรื่องของ ปริศนาของอิฐสามก้อนมันเป็นเรื่องเล่าที่สามารถให้กำลังใจสำหรับหลายๆคนที่มีความทุกข์ในชีวิตได้ว่าเรา โฟกัสสิ่งที่มันเกิดขึ้น แค่ชั่ว ระยะเวลาหนึ่งซึ่งไม่นานมากในชีวิตโดยเอาความ ใช้คำว่าเอาเวลาทั้งชีวิตของเรามาแลกกับมันซึ่งถามว่าคุ้มไหมไม่คุ้มนะคะไม่คุ้มเหมือนที่ครูบอกว่า ความทุกข์บางครั้งความทุกข์ที่มันเกิดกับเรามันอาจจะอยู่กับเราเพียงแค่สามเดือนแต่เรากระทุกข์กับมันสามเดือนนี้มากๆแล้วก็กอดกำความทุกข์สามเดือนนี้ไว้กับเรานานเกินไปโดยเอา ความสุขในอดีต แล้วก็ความสุขที่จะเกิดขึ้นในอนาคตมาแลกกับมัน ซึ่งคุ้มไหมไม่คุ้มค่ะไม่คุ้ม เหมือนกำแพงค่ะ มันไม่ได้มีแค่อิฐสามก้อนเหมือนที่ครูบอกใช่ไหมกำแพงมีอิฐเป็นร้อยก้อนเป็นพันก้อนกำแพงที่ครูบอกนะคะ แต่เราดันโฟกัสเฉพาะไอ้สามก้อนเนี้ยทำไม สามก้อนนี้เรายังโฟกัส แล้วทำไมเราไม่ลองหันไปโฟกัสไอ้เก้าร้อยกว่าก้อนหรือพันก้อนที่มันอยู่บนกำแพงนะคะ เหมือนชีวิตของเราก็เหมือนกันทำไมเราต้องโฟกัสเฉพาะเรื่องความทุกข์ความเศร้าในชีวิตของเราตลอดเวลา ในเมื่อเราสามารถโฟกัสความทุกข์ได้ แล้วทำไมเราไม่ลองเปลี่ยนตัวเองบอกตัวเองว่า งั้นเราลองหันไปโฟกัสความสุขที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเรา หรือมันจะเกิดขึ้นในระยะเวลาอันใกล้ หรือในอนาคตก็ได้ เพราะว่าอยู่รอบๆตัวเรา เราจะมีคนที่อยู่ข้างตัวเราเสมอ เหมือนกำแพงอะค่ะ มันไม่ได้มีอิฐแค่ก้อนเดียว เหมือนชีวิตของเราก็ไม่ได้มีแค่เราคนเดียวใช่ไหมคะ ยังมีคุณพ่อคุณแม่ ยังมีสามีภรรยา ยังมีลูกๆ ยังมีพี่น้อง ยังมีญาติ ยังมีเพื่อนๆ ยังมีกัลยาณมิตร ใช่ไหมคะ เยอะแยะมากมายที่เป็นองค์ประกอบในชีวิตเราอะทำไมเราไม่หันไปโฟกัสสิ่งเหล่านั้นมากกว่าความทุกข์ที่เกิดกับเรา ซึ่งความทุกข์ที่เกิดกับเรา เราจะได้ยินเสมอว่า ทุกข์มา เดี๋ยวมันก็ไป มันอยู่กับเรา บางเรื่องอาจจะอยู่สั้นแป๊บเดียว บางเรื่องอาจจะอยู่นานขึ้นมาหน่อย หรือบางเรื่องอาจจะใช้ระยะเวลาเป็นปี สองปี มันถึงจะผ่านพ้นไป แต่สุดท้าย แต่ท้ายที่สุด ความทุกข์เหล่านั้น มันก็ไปจากชีวิตของเราอยู่ดี แล้วก็ความสุขที่เกิดของเราก็เหมือนกันค่ะ มันอาจจะอยู่สั้น อยู่ยาว แต่สุดท้ายความสุขและความทุกข์ มันก็อยู่กับเราระยะเวลาหนึ่ง แล้วมันก็เคลื่อนคล้อยออกไปอยู่ดีนะคะ ออกไปอยู่ดี สุดท้ายมันก็ทำให้เราเห็นว่าวงจรเหล่านี้มันเป็นเหมือนวงกลม เดี๋ยวทุกข์มาแล้วทุกข์ก็ไป สุขมาแล้วสุขก็ไป แล้วทำไมเราไม่โฟกัสเอาเฉพาะ เรื่องราวดีๆ ด้านดีๆ ที่มันทำให้ชีวิตของเรามีความสุขล่ะ ในเมื่อความทุกข์เราก็โฟกัสได้ ความสุขเราก็โฟกัสได้ แล้วทำไมเราถึงจะให้ชีวิตนี้ของเรา หรือ อนาคตข้างหน้าของเราโฟกัสแต่เรื่องราวทุกข์ๆล่ะ เรื่องราวที่ไม่ดีล่ะ สู้เราเอาเวลาเหล่านั้นไปโฟกัสเรื่องสุขดีกว่าไหม เรื่องราวดีๆดีกว่าไหม เพียงแค่นี้ล่ะค่ะ ในเมื่อสุขเรา โฟกัสได้ ทุกข์ เราก็โฟกัสได้ แต่เราก็เลือกที่จะไม่โฟกัสได้เหมือนกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่อยู่ท้ายไลฟ์เนาะ วันนี้ครูคงมาแชร์แล้วก็แบ่งปันข้อมูลเรื่องราวเกี่ยวกับกำลังใจดีๆ ให้กับทุกคนเพียงแค่นี้นะคะ ปริศนาอีสามก้อน หวังว่าจะช่วยให้หลายๆท่านใช้คำว่ามีดวงตาที่สว่างขึ้น มีโลกทัศน์ที่มองอะไรที่กว้างมากขึ้น แล้วก็เห็นคุณค่าในชีวิตของตัวเราเพิ่มมากขึ้นนะคะ เห็นสิ่งงดงามแล้วก็สิ่งดีๆในชีวิตเราในเรื่องของการโฟกัสเรื่องราวต่างๆ ความทุกข์ เราโฟกัสได้ แล้วก็ความทุกข์ เราก็เลือกที่จะไม่โฟกัสได้เหมือนกันนะคะ สุดท้ายนี้เนาะ คงขอให้ทุกคนนะคะมีเงินไหลนองขอให้ทุกคนมีทองไหลมานะคะขอให้ทุกคนมีกินมีใช้ไม่มีวันหมดแล้วก็ขอให้ทุกคนประสบแต่เรื่องราวดีๆในชีวิตนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกัน ครั้งหน้า <laughs> สวัสดีค่ะพี่ตุ๊กตา คุณเต่าจบไลฟ์แล้วนะคะวันนี้ก็มาแชร์แบ่งปันเรื่องปริศนาอิฐสามก้อนให้เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ มีเรื่องราวทุกข์ๆแล้วก็โฟกัสเฉพาะเรื่องที่มันแย่ๆไม่ดีไม่ดีในชีวิตของเราให้เราหันมามององค์ประกอบอื่นในชีวิตของเราเหมือนกำแพงหนึ่งกำแพงแล้วมันมีอิฐสามก้อนที่มันช่างไม่สวยงาม เป็นที่ระคายเคืองของคนก่อสร้างขึ้นมานั่นเองนะคะเพียงแต่ว่าให้เราเห็นว่า อิฐสามก้อนนี้ถ้าเรามองให้มันเป็นปริศนาธรรมมันก็สามารถทำให้ ได้มุมมองที่แตกต่างได้แต่ว่าในองค์ประกอบของกำแพงมันไม่ได้มีแค่อิฐสามก้อนมันยังมีอิฐก้อนอื่นๆที่เรียงเป็นร้อยก้อนเป็นพันก้อนอยู่นะคะเพื่อเป็นกำแพงที่สมบูรณ์แบบนั่นเองชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันค่ะเราไม่ได้มีแต่เรื่องราวไม่ดีในชีวิตนะคะเรามีทั้งเรื่องราวดีๆมีคนดีๆมีประสบการณ์ดีๆองค์ประกอบอื่นๆในชีวิตของเราเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้น อิฐสามก้อนนี้เราโฟกัสมันได้แล้วเราก็เลือกที่จะไม่โฟกัสมันได้เหมือนกันนะคะเหมือนเรื่องราวดีๆของเหมือนเรื่องราวไม่ดีในชีวิตของเราเราก็สามารถ แปลสภาพเรื่องราวไม่ดีนั้นด้วยการ โฟกัสมันหรือเลือกไม่โฟกัสมันหรือเลือกที่จะเปลี่ยนเรื่องราวไม่ดีนั้นให้มันเป็นบทเรียนที่ล้ำค่ากับชีวิตเราหรือให้มันเป็น ใช้คำว่า ข้อเตือนใจของเราก็ได้ว่า เราได้ประสบการณ์หรือได้บทเรียนจากข้อผิดพลาดนี้แล้วแล้วเราเห็นแล้วว่าเมื่อเราเจอเรื่องราวเหล่านี้เราเป็นทุกข์มากแค่ไหนเพราะฉะนั้นครั้งหน้าเราต้องระมัดระวังตัวไม่ทำความผิดแบบนี้อีกหรือว่าระมัดระวัง การใช้ชีวิตของเราไม่ให้เราต้องไปตกในห้วงของความทุกข์แบบนี้อีกนั่นแหละค่ะให้เอา เรื่องราวของอิฐสามก้อนนี้นะคะไปเป็น แง่คิดหรือว่าเป็นอีกหนึ่งมุมมองให้เราใช้ในการประกอบ ไม่ใช่ใช้เป็นทักษะชีวิตของเราดีกว่าเนาะไว้เป็นข้อเตือนใจ ให้เรามีความระมัดระวังในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะ <laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันไลฟ์หน้านะคะ ครั้งหน้าเป็นวันจันทร์นะคะเวลาเดิมนะคะเที่ยงตรงสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับ การเชิญแชร์แล้วก็แบ่งปันข้อมูลออกไปเจอกันครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ